นี่เป็นอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์นะครับ ก็ใช้เปิด on off ที่หน้าตู้ตรงนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ on นะครับ นะฮะ เสร็จแล้วก็หน่วงเวลาไว้ 10 วินาทีนะฮะ แล้วแต่นะ อันนี้หน่วงเวลาไว้ 10 วินาที นะครับ ถึงจะจ่าย output ออกมานะครับผม นะฮะ พอครบ 10 นาที10 วินาทีก็จะจ่าย output นะครับ ข้างบนก็มีหูหิ้วนะครับ ด้านล่างฐานก็เป็นล้อเลื่อนนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นขั้วของไฟ แบตเตอรี่เข้านะครับ กับไฟ 220 ออกนะฮะ กรณีที่ใช้ไฟเยอะนะครับ ส่วนข้างหน้านี่มันใช้ไฟนิดเดียวนะ ใช้ปลั๊กนะครับ นี่ก็ฝาปิดตู้ก็ไม่มีอะไรเกะกะนะฮะ เรียบๆนะฮะ ภายในนะครับ ภายในก็มีบอร์ดของ MOSFET นะครับ มีบอร์ด MOSFET พัดลม 2 ตัวนะฮะ ดูดเอาแรงลมร้อนออกไปนะฮะ แล้วก็ระบายความร้อนของ heat sink นะครับ อันนี้ก็แบตหม้อแปลงหม้อแปลงก็ใหญ่นะ มี โช้คนะฮะ ลด สัญญาณรบกวนนะครับ ทำให้ลดกระแส idle ได้นะครับ อันนี้ก็หม้อแปลงขนาดใหญ่ 3,000 วัตต์ นะครับ มีเบรกเกอร์ 220 นะฮะ แล้วก็มี sino timer นะฮะ sino timer ตัวนี้ก็ตั้งover voltage นะฮะ under voltage ตัดไฟสูงไฟต่ำ ตัดกระแสเกิน over current นะครับ แล้วก็หน่วงเวลาด้วยนะฮะ หน่วงเวลา fault ว่ากี่วินาที อันนี้ก็ตั้งไว้ 10 วินาทีนะฮะ เพราะนั้นเวลาเปิดเครื่อง ใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะหน่วงเวลาไว้ 10 วินาทีถึงจะจ่ายไฟออกไปนะครับ ถึงจะจ่ายไฟออกไปเพื่อให้แรงดันมันนิ่งก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ไฟเอาเป็นระบบ 24 โวลต์นะฮะ ไฟ 24 โวลต์เข้ามานะครับ ชุดนี้เลยทั้งชุดนะ 3,000 วัตต์เต็มนะครับ 3,000 วัตต์เต็มใช้ได้ 3,000 เลย นะครับผม